สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ รถทรงสวยๆ พร้อมใช้งาน ล้อแม็กก็สวยนะคะ อย่างหล่อเลยค่ะ ถูกใจสายซิ่งแน่นอนนะคะ Honda Civic Dimension ค่ะ คันนี้เป็นรถยนต์ปี ศูนย์สี่ นะคะ เกียร์ออโต้ สีดำดุดันค่ะ สวยงามตามรูปเลยนะคะ สีจะมีตำหนิหน่อยนะคะ ทุกท่านก็ไปเก็บสีกันได้นะคะ หากไม่ซีเรียสจะไปใช้ตามสภาพก็ได้ค่ะ เพราะว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ รถมือสองก็ต้องมีกันบ้างนะคะ มีประสบการณ์ผ่านอะไรกันมาบ้างเล็กน้อยนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้หน้ารถเลยนะคะ ไปดูไปทดลองขับก่อนได้ค่ะ เป็นรถบ้านแท้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ แต่ในเล่มลงแก๊สนะคะคันนี้ ยังไงกันเนาะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ สนใจหรือสงสัยตรงไหนนะคะ คุยกับเจ้าของรถได้เลยค่ะ เบอร์โทรเราใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ รับสภาพได้ไปรับรถได้ที่จังหวัดระยองนะคะ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดระยองค่ะทุกท่าน ดูภายในนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ สวยๆค่ะ รถใช้งานได้ดีนะคะ วิ่งได้สบายค่ะ ใช้งานได้ปกติ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ ท่านใดสนใจติดต่อเข้าไปได้เบอร์โทรใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ เป็นเบอร์โทรเจ้าของรถคันนี้โดยตรงเลยนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดระยอง เพื่อประโยชน์ท่านเองขอแนะนำให้ไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ